สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม แซมมีรถแคมเปญมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ รถหลุดจองนะครับผม คันนี้เตรียมส่งมอบแล้ว แต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับผม เป็นรุ่นที่ทำแคมเปญราคาพิเศษนะครับ เป็นตัว สี่ ประตูตัวเตี้ย สองจุดสี่ อี เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นแบบมีหลังคาแคลิบอยทรงเก๋งนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ ราคาแคมเปญนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายครับ แซมขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปิ๊งปิ๊งคันนี้รับรองปิ๊งปิ๊งนะครับกทนี้กทนี้นะครับ สองศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม นี่นะ ดู อันนี้คือขัดสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือส่งมอบได้เลยนะ ดูห้องเครื่องก่อนเลี่ยมเลยเลี่ยมเลยเงาแวบเลยนะ ดู เนี่ยนะครับ ดูหัวน็อตก่อนเป็นไง ปิ๊งมากเนี่ย หัวน็อตปิ๊งมาก ยี่สิบ เดือนสามปีหนึ่งแปดนะครับ เนี่ยปิ๊งมากดู เนี่ยนะครับน็อตสวยมากนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คอะไรคมกริบเลยเนี่ยโลโก้โตโยต้าปั๊มชัดเจนมากนะ เนี่ยตัว R สวยสวยเลยเนี่ยดูซอกด้านในสวยไหมสวยเลย เนี่ยดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มสวยมากนะ ดูคานด้านข้างเห็นไหมคานสวยเลยนะครับเนี่ยคานไม่เงานะครับ ไม่มีการไล้คานนะครับ แล้วก็น็อตนี้ต้องดำนะครับ ถ้าน็อตมันสีเดียวกับตัวกันชนเนี่ยเอ๊ะเลย มีการทำสีมาแน่นอนน็อตตรงนี้ต้องดำนะ แล้วก็นี่ ตัว R นะ ตัว R ชัดเจนนะ ดัดดำพุกยึดต่างๆ ครบนะสติกเกอร์ชัดมากนะ ตัว L ชัดเจนนะครับผมดูคานด้านล่างก่อนเนี่ยคานสวย คานล่างสวยนะ ดูเนี่ยไม่เงาเลยนะ ซอกเซิร์กสวยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็น็อตไฟหน้าเนี่ยไฟเดิมๆเห็นไหมไม่มีการไขหรือว่ารอยรอยล้มของหัวน็อตนะแก้มก็สวยเห็นไหมครับ สวยเลยเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะ ตัว L ชัดเจนนะ ซอกแก้มสวยนะแล้วก็ดูในส่วนของเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเห็นไหมดูซีลยาแนวเนี่ยตรงมาเลยเนี่ยครับตรงมาเลยนะ ไม่มีขาดตอนนะ เราก็ไล่มา รูนี้ต้องกลมๆคมๆเท่ากันทุกรูนะเนี่ยนะครับรอยอาร์คอยู่เห็นไหมสติกเกอร์สวยๆเลย เราก็ไล่มาอย่างเงี้ยนะครับ ไล่มาเลยนะหน้าเดิมๆนะครับผมสวยงามมากนะ ปิดก่อนปิดก่อนอืม อ่านี่นะ หน้า revo นะตัวนี้นะ revo ตัว minor change แล้วนะครับตัวนี้นะ ดูนะ มี Carryboy นะแล้วแซมจะบอกว่าคันเนี้ยเป็น Carryboy ที่มีแอร์ด้านหลังด้วยคันนี้คันเดียวเลยพิเศษสุดนะครับ อ่ะดูยางนิดนึงก่อน ยางคันนี้เป็นของยี่ห้อดันลอปนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบสอง นะครับผม ยางใหม่ยางใหม่ ดูแก้มก่อนนะแก้มสวยนะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดรอๆนะดูประตูก่อนนะดูเห็นไหม ซีลยาแนวเล็บจิกไปเลย เนี่ยเห็นไหมชัดเจนเนี่ยตรงมาเลย เนี่ยนะครับตรงแนวมาเลยนะ นี่นะครับเนี่ยไม่ขาดตอนนะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ แผงประตูฝั่งคนขับก็กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม นะครับผมแล้วก็อีกสามบานที่เหลือไม่อัตโนอัตโนมัตินะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะ กุญแจรีโมทคันนี้มีหนึ่งดอกนะครับแจ้งก่อนเลยรีโมทหนึ่งดอก อะไรอีกหนึ่งดอกนะครับอันนี้กุญแจล็อก แครี่บอยอันนี้กุญแจล็อกล้ออะไหล่นะครับ ดูเลขไมล์กันเลย เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ เจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ถุงลมนิรภัยก็คู่หน้านะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มาตรฐานนะครับผม ลองดึงในส่วนของตัว นี่ โหคมมากดูเม็ดคมมากนะครับ คมกริบเลย <coughs> เนี่ย ในส่วนของสติกเกอร์ลมยางเนี่ย ไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีการทำสีแลบเข้ามาตรงสติกเกอร์นะครับเพราะไม่เคยทำสีนะ เนี่ยซอกสวยมากเนี่ยเนี่ยอยู่ซอกสวยเลยนะ เดี๋ยวลองลองดูมุดคานล่างก่อนเนี่ยไม่สนิมนะเห็นไหม <coughs> ไม่สนิมนะน้ำนี่คือน้ำแอร์เฉยๆนะครับผมน้ำแอร์นะ เนี่ย สวยๆเลยถ้อยเสีย นะครับเนี่ยสวยๆเลย นะครับ เนี่ย อืมเดี๋ยวดู ด้านหลังนิดนึงโอ้สวยเลยเต็มๆนะ ประตงประตูเหมือนกันเนี่ยดู ยาแนวจิกไปเนี่ยเล็บแซมชัดเจนมากเนี่ยนะ สี่บานต้องหน้าตาเหมือนกันนะเนี่ยซอกสวยๆแล้วก็เราดูกระบะท้ายเราดูตรงเม็ดตรงนี้นะครับเวลาดูกระบะท้ายนี่เม็ดเนี่ย เม็ดอยู่ครบนะเห็นไหมเนี่ยเม็ดอยู่ครบนะ เนี่ย ลูบไปต้องสะดุดนะต้องสะดุดนะต้องมีร่องนะนี่คือเดิมๆนะครับ ดูคัสซีหน่อยเนี่ยสวยงามนะเห็นไหม คัสซีสวยงามนะครับผม สวยๆนะคัสซี ลองก้มดูซิเนี่ย ไม่เป็นสนิมนะครับเห็นไหม เพลาก็สวยเห็นไหม แหนบสวยถ้อยเสียดำ อ่าถ้อยเสียขาวๆเนี่ยคือไม่เป็นสนิมนะครับ ตัว E นะครับรุ่นรองท็อปนะ แล้วก็ด้านท้ายแจ้งก่อนนะครับ <coughs> ไม่ได้มีการชนท้ายมานะครับแต่ที่ต้องมีการ เปลี่ยนทะเบียนเนื่องจากว่าคันนี้ทะเบียนมัน ทะเบียน หน่วยงานเดิมเขาเอาคืนนะครับผมเราเลยต้องใส่ทะเบียนใหม่นะแต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมทะเบียนใหม่ก็คือสองศูนย์เจ็ดเก้านี่แหละแต่แค่ยังไม่ใส่นะครับผม ไม่ได้ว่ามีการชนหรือเคลมอะไรนะครับผม นี่เรื่องที่แซมบอก เนี่ยมีแอร์ด้วยในแคลรี่บอยนะเนี่ยมีการเดินท่อตรงนี้เห็นไหม เนี่ย คันนี้คันเดียวนะครับมีแอร์ด้วยเจ๋งเลยนะเวลานั่งทางไกลก็ชิลๆนะนะดูกระบะท้ายอ่ะโอ้โหดู เนี่ยสวยเลยนะเนี่ย mark จากโรงงานอยู่เลย ซี อาร์ เนี่ยสวยๆนะเนี่ย สวยๆเนี่ยร่องเนี่ยสวยมากนะ อีกฝั่งนึงเนี่ยสวยงามนะ ซี แอล เนี่ย เดิมจริงๆนะ สวยนะ บอกเลยว่าสวยเนี่ยอันนี้ไม่แตกด้วยปกติเจอสิบคันอาจจะแตกสักแปดละนะเพราะว่าเวลาคนเช่ารายเดิมเราปิดเขาก็ เนาะไม่ใช่รถเขาก็ใช้แรงนิดนึงนะครับผม สวยเลยนะคันนี้ <coughs> เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผมคันนี้นะ ราคาเล้าใจมากราคาเล้าๆเลยนะครับผม มาดูกระบะท้ายอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดอยู่ เนี่ยนะ มันอาจจะมืดเนาะเพราะว่า <coughs> มันอาจจะย้อนแสงด้วยนะแต่มีอยู่มีอยู่ ดึงดูเนี่ย สวยงามนะครับดูประตงประตู เนี่ยยาแนวไม่ขาดเลยเห็นไหม เราก็ต้องมีรอยอาร์คอยู่เห็นไหม สวยๆปิ๊งปิ๊ง มา ดูสำเนาเล่มกันนิดนึง เนี่ยสำเนาเล่มคันนี้ทะเบียนสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับ นั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาปีสิบแปดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม เนี่ยครับเห็นไหมทะเบียนมันใหม่กิฟเลยเพราะว่าอันเดิมเขาเอาคืนไปนะหน่วยงานเดิมเขาเอาคืนไปเลยต้องมีการเปลี่ยนทะเบียน ถอดทะเบียนคืนเขาเท่านั้นเองนะครับผม คอนโซลก็เป็นสีเงินนะครับตัว E เนาะรวมถึงแผงข้างด้วยนะครับเหมือนเดิมเก๊ก็สองตำแหน่งมาตรฐานแอร์แบ็กคู่นะ ซอกสวยไหมฝั่งนี้เนี่ยสวยนะเนี่ย สวยงามเลยนะ ลองดึงดู โอ้โหแน่นมากเนี่ยพอละ เนี่ยครบละ เนี่ยดูประตูหน้าก่อนเนี่ยสวยสวยเลย ปิ๊งบอกเลยเลี่ยมๆนะคันนี้ ดูแก้มแก้มซ้ายหน่อย สวยๆเนี่ยเสียงสีบางเลย ภาษีหมดหรือยังหมดแล้วต้องต่อให้นะไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับสำหรับราคาแคมเปญพิเศษนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้ สองจุดสี่ อี เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ย นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับรถสวยคันนี้นะ สามารถจองออนไลน์จองมาได้เลยนะครับแซมรับรองว่ารถตรงปกไม่จกตานะครับรถสวยบอกสวยรถเดิมบอกเดิมรถโดนบอกเดิน แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะครับผมใครสนใจโทรมานะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง อยากได้รูปอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ยามเย็นๆนะครับไปแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม